ฉายเดี่ยวพันลี้ปิดกล่องอีแพม สวัสดีครับท่านผู้ชม FC เพื่อนๆนักหมากรุกทุกๆท่านนะครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้า เกมนี้ก็อยู่ในไทย Chess Duel ครับประลองหมากรุกไทยครับ จับคู่มาเจอกับ ท่านกลางเขนแดนใต้นะครับ เรตติ้ง 1,314 คะแนนครับ ไก่เก้าฟ้าก็เปิดได้ม้าโยงซ้ายนะครับ ม้าโยงซ้ายไก่เก้าฟ้านะครับ คู่ต่อสู้ก็ยังไม่ได้บ่งบอกว่าจะขึ้นเป็นม้าอะไรนะครับตำแหน่งนี้แทงริมมาหลบเรือก่อนครับ เรือจะขาดนะครับ คู่ต่อสู้เสริมโคนขึ้นมา ในตำแหน่งของโคน คุณพลเดี่ยวนะครับ จังหวะนี้ก็แทง เหนาแทงกิดนะครับ แทงกริบนะครับก็ทำลายนะครับนอกในนะครับ คู่ต่อสู้จะแก้ไขยังไงในตำแหน่งนี้นะครับ คู่ต่อสู้ ดันเบี้ยขึ้นมา กินตัดฟันหลอนะครับทำให้เบี้ยของคู่ต่อสู้เป็นเบี้ยฟันหลอนะครับ คู่ต่อสู้จะใช้โคนกินหรือเปล่า นะครับ ถ้าใช้เม็ดกินมาเม็ดกินขึ้นมาก็มอนยันหลักนะครับ ไล่เม็ดกลับไป เสริมโคน สู่แนวรบนะครับ คู่ต่อสู้เปิดเบี้ยโอ้โหท้าแรกท้าชนท้าฟันกับเราแล้วนะครับ ทางด้านปีกขวานี่เรามีแท่นครับ สามารถยกไม้ไปจับกินโคนได้แต่เขาเรียกขุนขึ้นมาผูกนะครับ จังหวะนี้เลยตัดสินใจนะครับ ม้าซ้ายไปกินซีนะครับ ระเบิดเบี้ยขอไข่ขึ้นไปเลยนะครับ เบิดเบี้ยขอไข่แทงขึ้นไป คู่ต่อสู้กินโคนกิน อ่ะ ม้าซ้ายไปกินซีคู่ต่อสู้กินตัดครับกินตัดก็ใช้โคนกินขึ้นไปก่อนครับไปแตะตัวผิดนะครับ จังหวะนี้ ดีที่สุดครับใช้เบี้ยกินขึ้นไปนะครับ ถึงจะเป็นแท่นก็จริงแต่ว่าสามารถสกัดเม็ดของคู่ต่อสู้ไม่ให้เคลื่อนตัวได้นะครับ คู่ต่อสู้ จะทำยังไงต่อครับ ตาต่อไปสีดำเดิน แทงไล่โคนเรานะครับ ไล่โคนไล่โคนก็คงต้องถอยครับถอยมาตั้งหลักนะครับ ถอยหลัง ตั้งหลักตั้งทรง คู่ต่อสู้จะ เป็นม้าเทียมหรือว่ายังไม่บ่งบอกครับจังหวะนี้ก็โจมตีเรือนะครับ ม้าโยงซ้ายนะครับก็พยายามชิงจังหวะก่อนนะครับ ถ้าเป็นไปได้ให้ชิงจังหวะเข้าโจมตีก่อน ม้าซ้ายจะได้ดีจะมีข้อดีตรงนี้ครับคู่ต่อสู้อดรนทนไม่ไหวตัดสินใจกินออกมาเราใช้เรือกินครับใช้เรือกินขึ้นไป จังหวะต่อไปคู่ต่อสู้จะเอายังไงเอ่ยเรามีจังหวะครับเสริมโคนขึ้นมาถ้าแทงขึ้นมาเรากินเรือข้างหลังขาดนะครับ มีจังหวะยกม้าขึ้นไปกับขึ้นขุน นะครับยกม้าขึ้นไปจับเขาถอยโคนธรรมดาจะทำอะไรไม่ได้นะครับ จังหวะนี้ขึ้นขุนครับ เราจะ นำเรือไปกดดันนะครับ กดดันทางด้านปีกขวานะครับ กดดันเบี้ยนะครับ คู่ต่อสู้ขึ้นขุนเข้าป้อมแล้วนะครับ เราก็ซ้อนเรือครับหมากอ่อนซ้อนเรือนะครับ ม้าจะเห็นได้ว่าม้าของสี ดำนะครับไม่สามารถที่จะ เปิดได้ครับ แม่ทัพขึ้นไปคุยนะครับ คุ้มครองเบี้ยในตัวนะครับ ถ้าคู่ต่อสู้ดันโคนขึ้นมาก็กินเลยนะครับเรือด้านหลังก็ขาดนะครับ ม้ายกขึ้นมาเบี้ยก็ขาดนะครับ ก็เป็นการแกล้งครับแกล้งม้านะครับแกล้งไม่ให้ม้าของสีดำได้เดินนะครับ ก็เลยยังไม่รู้นะครับว่าเป็นหมากอะไรนะครับ ก็โปรดรับชมด้วยความบันเทิงนะครับรายการของไก่ก้าวฟ้าก็เป็นเล่นไปบ่นไปนะครับคู่ต่อสู้ถอยโคนเราก็เสริมโคนดันขึ้นไป เสียดายนะครับโคนทางด้านปีกขวาของเรา อยู่ไกลสนามรบเหลือเกินนะครับคู่ต่อสู้ถอยโคนไปผูกเรือแม่เหมือนจะรู้จุดอ่อนของตัวเองนะครับ ก็ยังไม่มีอะไรเนาะ เขาขึ้นมาก็โคนกินเบี้ยกินก็กินโคนกินเรือกินโคน 2-1 นะครับ จังหวะต่อไปก็คงเสริมตัวครับระหว่างเม็ดกับโคนเอาตัวไหนขึ้นไปก่อนดีนะครับ เอาเม็ดขึ้นไปดีกว่าครับนะครับเผื่อเม็ดจะได้ฉีกออกไปทางด้านปีกขวาแล้วก็ไปต่อเม็ดได้เลยประมาณนี้นะครับ พัฒนาเม็ดขึ้นไป นะครับเสริมตัวหมากขึ้นไป อ้าว โอ้โหคู่ต่อสู้ใช้เรือกินครับบังคับ ขุนเราต้องขึ้นไปโดนปักครับโอ้โห จังหวะนี้ก็ม้ากินขึ้นไป แม่ทัพไปเองครับใช้เดี่ยวพันลี้นะครับ ขึ้นไปถึงดินแดนของคู่ต่อสู้นะครับ โอ้โห จะรอดไหมเนี่ยไก่ก้าวฟ้าครับคู่ต่อสู้กินเรือตัดเข้าไปแล้วนะครับ ดีนะครับคู่ต่อสู้ไม่เหลือเรือแล้วนะครับ เอาม้ามาจับจะมาลุกคาดหรือเปล่า ถอยเรือกลับมาก่อนดีกว่านะครับ คู่ต่อสู้จะยกม้ามาจับกินเบี้ยแน่นอน ครับจับกินเบี้ยแล้วก็ยกม้าไปต่อทางด้านปีกขวานะครับคู่ต่อสู้กินเบี้ยฟรีแล้วก็กินเบี้ยฟรีฝั่งขวานะครับหงายเบี้ยเก็บเบี้ย ทางด้านปีกขวา2ตัวเลยนะครับ เท่ากับกิน3ตัว ยอมเสีย1ตัวครับถอยเรือกลับมาก่อนป้องกันตารุกนะครับ ท่านกางเขนแดนใต้ใช้ม้ามาจับกินเบี้ยนะครับ เราไม่มีตัวผูกแล้วนะครับ ใช้เรือไปผูกก็ไม่ดีนะครับ จังหวะนี้ก็เลือกที่จะ อย่างที่คิดไว้นะครับ มนโท นั่งแท่นต่อม้าไปเลยครับนะครับ ม้ายืนแท่น ทางด้านปีกขวาจับกินเบี้ยนะครับ เบี้ยชอช้างนะครับ คู่ต่อสู้จะกินเบี้ยฟรีหรือเปล่านะครับ ถ้ากินเบี้ยฟรีก็ไม่ว่ากันครับอ้าว คู่ต่อสู้ตัดใจกินม้าครับได้ 2-1 นะครับ ได้ 2-1 ม้ารุกก็ถอยกลับมาไล่ม้า ม้าคงต้องจรรีหนีกลับไปนะครับ กลับไปตำแหน่งนี้ เสริมคนยังไม่ดีครับ เบี้ยแทงขึ้นไปนะครับ อีน้องแทงกิดเข้าไป ม้าก็อยู่ไม่ได้ครับ ต้องจรรีหนีกลับไปก่อนนะครับ หนีกลับไปแล้วก็เสริมโคนขึ้นไปนะครับโคนทางด้านปีกขวาได้ใช้งานแล้วนะครับ คู่ต่อสู้ดันโคนขึ้นมาก็ดันโคนขึ้นไปเสริมตัวหมากขึ้นไปก่อน ในลักษณะนี้นะครับเราก็มาเช็คตัวหมากกันก็จะเห็นได้ว่าคู่ต่อสู้จะเอาม้าไป กินเบี้ยเราอีกแล้วนะครับดันโคนขึ้นไปครับ นะครับยอมให้คู่ต่อสู้เอาโคนมารุกเราหนึ่งทีนะครับ รุกหนึ่งทีก็ ยังไม่มีอะไรนะ เอาเรือไปกดกินโคนนะครับ ไม่ให้ม้ามารุมกินเรานะครับ ดึงขุนให้มาผูกก่อนแล้วก็ดันโคนขึ้นไป คู่ต่อสู้เอาโคนมารุกถอยขุน ขึ้นม้าแล้วก็โคนปักรุกตรงๆเลยนะครับ แล้วค่อยบิดตัวขยายตัวกันใหม่นะครับ คู่ต่อสู้ม้ามารุมกินนะครับ แบบนี้ก็กินแยกล่างครับ โคนกินเม็ดเข้าไปนะครับ คู่ต่อสู้ติดเรือจะกินเบี้ยเราก็เอาเรือกิน เอาเรือกินเอาเรือกินเอาเรือกินม้านะครับ กินม้าลุกเข้าไปปักเข้าไปอีกหนึ่งดอกนะครับ แล้วค่อยถอยโคนกลับมาต่อครับ กินลุกเข้าไปหนึ่งดอกบอกเพื่อนกันครับถอยโคนกลับมานะครับ ปลดอาวุธนะครับคู่ต่อสู้เฉยเฉยก็กินเข้าไปครับ ครับถอยขุนกลับมาบีบค่อยๆบีบเข้าไปครับ บีบเข้าไป นะครับแม่ทัพเรานะครับฉายเดี่ยวพันลี้ครับแต่เริ่มต้นครับเกือบไม่รอดนะครับเดินขุนไปกักไว้ก่อนครับ การบีบพื้นที่นะครับแล้วก็เดินเบี้ยไปครับแล้วไปขัดไว้นะครับบีบเข้าไปเรื่อยๆนะครับกระชับพื้นที่นะครับขอยึดพื้นที่ก่อนนะครับจับเข้าไป ขุนขึ้นมาก็เดินเบี้ยริม จะได้จังหวะบีบขุนพอดีครับขุนขยับออกไปก็บีบขุนเข้าไป บีบเข้าไปเรื่อยๆครับ แล้วก็กินเบี้ยฟรี แบบนี้ก็เอาขุนมายืนตำแหน่งครับนะครับ ที่ฉอชิง7นะครับถอยเบี้ยหงายกลับมาเบี้ยรุก เบี้ยหงายรุกอีแพมจนพอดีครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับหมากรุกไทยไก่ก้าฟ้านะครับทางช่อง YouTube นะหมากรุกไทยไก่ก้าฟ้านะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ EP หน้าคลิปหน้านะฮะอย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์ทักทายกัน สวัสดีครับ